นี่มันก็คือปะ นี่เห็นไหม วันนี้พา Tomyom ออกมาเดินนะคะ ขาวๆ นี่หิมะนะคะ หิมะกำลังลง หลังจากนี้ก็จะมีหิมะลงมาเยอะๆ นะคะ ตอนนี้ยังน้อยอยู่นะคะ ยังน้อยอยู่ ตอนนี้ก็โปรยๆ อยู่นะคะ หิมะ เดินเก่งเนี่ย ไปตลอดจะ 10 ปีแล้ว จะ 10 ปีอีกไม่กี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย Tomyom จะ 10 ปีวันเกิดแล้วนะเนี่ย เนี่ย Tomyom หนูจะวันเกิดแล้วนี่ลูก หนูจะวันเกิดแล้วนี่ครับ จะวันเกิดหนูแล้วนะ เนี่ย ไม่รอ ไม่รอ ไม่รอหรอก ไม่รอแม่ สวัสดีนะคะ แฟนๆ Tomyom สวัสดีค่ะ